ครูเกิล ครูเกิลเอ้ย ครูเกิลได้ยินแม่ไหมครับ ครูเกิลทำหูทวนลมนะครับ นั่งดีๆ หนูนั่งอ่ะมันสง่างามมากเลยนะลูกมันบุคลิกดีนะมันหล่อนะ อากาศดีไหมวันเนี้ยลมเย็นเนาะ แม่พูดอยู่คนเดียวเนี่ย เราเนี่ยนั่งเฉยหูทวนลมเนี่ย เฮ้ดีดหูสักทีดีไหม ฮะ ดีดหูสักทีดีไหมมองอะไร ไปมองทำไมหมาบ้านนั้นน่ะ ฮึ เดี๋ยวแม่ไปแม่ก็จัดการเอง เขาไม่ทำอะไรหนูหรอกแม่อยู่อ่ะ รู้เรื่องเปล่ากลัวทำไมวะ เป็นลูกผู้ชายอย่าใจป๊อตดิวะ หืมเกิ้ล ใจป๊อตเหลือเกิน หืมสู้จักรแหลนมันยังไม่ได้เลยจักรแหลนมันเป็นผู้หญิงนะมันลุยเลยนะเมียเองอ่ะ รู้เรื่องไหมเนี่ยพูดเนี่ย แม่พูดอยู่คนเดียวเหมือนคนบ้าเลย ครูเกิ้ง ครูเกิ้งครับ ครูเกิ้งครับ อะครูเกิ้งครับ มันทำไมมันนั่งเวลาแม่พูดมันนั่งแล้วมันไอ้นี่เหรอหรือว่ายังไง ฮะ พูดเนี่ย หัดฟังไหมเนี่ย อย่าดื้อหลาย ดื้อไม่รู้เรื่อง เวลาอยู่บ้านนี่เก่งเนาะ เก่งจริงๆ กับคนนั้นคนนี้แยกเขี้ยวใส่เขา ที่ออกมาอย่างนี้ละหงอ ฮะ เก่งอ่ะมันต้องเก่งทั้งในบ้านและนอกบ้านนะเข้าใจไหมเอาแม่แบบแม่นี่ รู้เรื่องบอ รู้เรื่องบอ ฮะ นั่น หมาเห่าเนี่ยหูตูบแล้ว หูตูบแล้วตะเปียกมาแล้วตะเปียก ตะเปียกมาแล้วดูเด้ ขี่รถไปไหนวะตะเปียก พ่อปุ๊กเอง เขามองพ่อปุ๊ก โอ้ตายแล้วลืมไปบอกชื่อพ่อไปเสียแล้วเรียบร้อย <laughs> เฮ้อ เกิล แม่ลืม อ้าว ตาเปียกมาตัดกล้วยไปขายกับหัวปี วันหนึ่งก็ได้หลายตังค์อยู่นะคะ อาชีพ เสริมอาชีพไปโดยที่เราไม่ต้องไปขวนขวายหาอะไร เรามีอะไรเราก็ปลูกไว้รอบคันนานะคะ ผลผลิตก็ออกมาเราก็เอาไปขาย มีอยู่มีกินนะคะ ไม่ต้องไปดิ้นรนนะคะ สบายๆ นะคะ กลางคืนก็ค่ะ กลางคืนก็ส่งกบนะคะ มีกบมีปลานะคะ เมื่อคืนน้องชายก็ไปได้กบมาด้วยนะคะ กบทุ่งนานะคะ กบร้องอบอบอบนะคะ ย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกปอยปอย กบมันก็ร้องอ้อยอ้อย ละงมไปทั่วท้องนา ร้องถูกหรือเปล่าเนาะ วันนี้อากาศดีค่ะ เย็นสบาย กูเกิล กูเกิล กูเกิลเอ้ย กูเกิล กูเกิลมองไปทางนู้น กูเกิลมองไปหาสาวเหรอ สาวขาวๆ อวบๆ รออยู่ปลายนา ไปป่ะ เดี๋ยวแม่พาไป ไปป่ะ ไปไหม วันนี้ไม่เล่นมุกกับแม่เลยเนอะ เหมือนแม่บ้าอยู่คนเดียวเลย ฮะ ว่าไงเราอะ กูเกิล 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 ฟู ให้ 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 หันมาทางหน่อย หันมาหน่อย ได้ยินไหม เดี๋ยวไปพากลับบ้านนะ บอกให้ อากาศดีอะ กูเกิลจะหลับแล้วอะ ค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ปุ๊กพูดอยู่คนเดียวนะคะ วันนี้กูเกิลไม่ค่อยรับมุกเลยนะคะ อากาศดีเหมือนเขาจะง่วงนอนนะคะ เดี๋ยวต้องพากลับบ้านก่อน ค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ